ไม่ต้องโหวตเทนฮากลั่น สิทธิ์เลือกกัปตันทีมผีแดงอยู่ที่ตนเพียงผู้เดียว เอริคเทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าการเลือกกัปตันทีมของสโมสรเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นผู้เดียวเท่านั้น และจะไม่มีการโหวตใดๆในเรื่องนี้ นายใหญ่ชาวดัตช์กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่สองในการคุมทีมแมนยูไนเต็ดเต็มตัว และพวกเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะภายในทีมค่อนข้างแน่นอน หลังจากได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า ในส่วนของกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์หลุดจากทีมตัวจริงเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และคาดว่าจะมีการแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ในไม่ช้านี้ อย่างไรก็ตามเทนฮากยืนยันว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนตัดสินใจเพียงผู้เดียว ผมจะไม่ให้มีการโหวตอะไรในห้องแต่งตัวเกี่ยวกับในเรื่องนี้มันจะเป็นส่วนของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น เทนฮากกล่าว ทางนี้มีการคาดเดากันว่ากัปตันทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดมีทางเลือกหลายทางไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดส ราฟาเอล วาราน รวมไปถึงมาคัส แรชฟอร์ด ที่มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ